วันนี้ ทำยังไงไปลอยกระทงไหมหรืออย่างอะไรยังไง
ไม่ได้บอก
แม้น
น่าจะไม่นะเพราะว่า
จะไปลอย
จะไปร่วมงานแห่นี่เขาแล้วก็ ร่วมกิจกรรมส่งครูแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็ตอนเย็นก็ไม่ต้องไปใช่ไหม
อืม
แล้วหนูก็ทักบอกแม่ด้วยนะ เพราะแม่บอกว่า กูว่าหนูพูดกับแม่ว่าจะไปลอยกระทงทำกิจกรรมส่งให้ครูแม่ก็เลยรีบ แต่ถ้าหนูไม่ไปหนูก็หนูทำเสร็จแล้วแม่ก็โทรบอกแม่เด้อ เดี๋ยวแม่รีบมาน่ะนะมันจะอันนี้ แม่ไปทำธุระอยู่ รอนะปุ๊เข้า ห้องน้ำมัน7 โมงเท่าไหร่นะตอนนี้นะ
นี่ 7 โมงกว่าๆนี่เกิน 7:05
เจ็ด อืม อ๋อ
อืม
ยังไม่ตื่นเลย <laughs> กินไหมกุ้งเมื่อคืนอร่อยไหมกุ้งนะ
จริงเหรอ
เขายังไม่มาโชเฟอร์ยังไม่มา <laughs> โชเฟอร์
ยัง
โชเฟอร์ยังไม่มา <laughs> น้องฟางไปลอยกระทงไหมวันนี้ ไม่ได้ไปบ่อ๋อไม่มีกิจกรรมเนาะ ไม่มี อ๋อ ก็ง่ายๆเนาะแต่ละโรงเรียน
ไม่รู้เขาไม่เคยมาแห่เขาจะแห่อะไร
นะ
แต่กี้ก็ไม่ได้เรียน
โอ้ ภาพแรกเปิดมาก็เกษตรเลย
เหรอ ครูเกษตร
เปื้อนเปื้อนแต่เช้า
วันนี้ข้าบ่ายไม่ได้เรียน
เหรอ
มีแต่
เออ
รำอย่างเดียวกูตอนนี้
เออ <laughs>
เขา
เออเดือนธันวากีฬาสี
ป่ะ อ๋อเดินทางกีฬาสี
เดิน ไอ้พี่ซีบอกซ้อมเต็มที่วันเดือนธันวาไม่มีวันพัก
อ๋อก็เลย
ซ้อมทุกวัน
บอกอ่ะ ไป
นี่ก็ซ้อม
มาขึ้นรถ ฝั่งนี้ลูก สวัสดียาย คำแรกที่เห็นย่า สวัสดีก่อน บอก <laughs>
ก่อนไปโรงเรียนสวัสดี
เข้าไป <laughs>
ป้าป้าน้าน้าลุงลุงลูก
จ้า เอาครับก่อนอันนี้ก็ครับก่อน <laughs> ดูดู
เราเข้าก่อน
เราเข้าฮักร้อยเขาเข้าก่อน
ถูก ต้องรอเขาก่อนถูกครับ
อ่า
บ๊ายบาย
จ้า
ครับบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผม เพื่อเราอะ สุดน่ารักเลย ถึงไหนถึงกัน เพื่อเรา
อืมเอาไป
บุกลุย
<laughs> ตูไม่แน่น แน่นหรือยัง
ไม่กล้าเอาไม่กล้าเปิดแรง
แน่นแล้ว <laughs>
ตัวพัง
อ่ะไป
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ มีข่าวดีอะไรไม่ได้ยาชี
ไม่มี ไม่มีข่าวดี จะไปทำกับข้าวใส่บาตรใส่อันนี้ก่อนปะ ไหว้ศาลตายายก่อน
ดาด้าเราก็เพิ่งไป
บอก ป้าดาทำอะไรเนาะในครัวทำก่อนอ่ะเปิดกล้องก่อน
วันนี้ลูกพี่แอนไป
ค่อยถ่ายคลิป
ลูกไม่ใช่ถ่ายคลิปไปบ้านวันนี้ลูกพี่แอนขึ้นรถไปต่อ
ไป
17
ไม่ได้ไป โอ้กระโตกมันใหญ่โพด แบบเลย อาทิตย์หน้าป้าที่บ้านก็จะได้กลับบ้านไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวคนแล้วเกี่ยวรถ
เกี่ยวรถแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็มา
อุ้ย เกี่ยววันเดียวก็เสร็จเกี่ยวรถอ่ะ
3 วัน ไม่ได้3 วันเหมือนนี่นะมันไม่มีปูนตากเหมือนอยู่นี่นะ ก็จะประมาณ4-5 วันนะตากให้มันแห้งค่อยจะกลับไปดูลูกค่อยมันทำมันไม่แห้งแล้วมันได้กินข้าวนี่แหละแล้วก็ไปเปลี่ยนหลังคา เล้า จ้างเขาทำหลังคาเล้าอีก เล้ามันรั่ว เล้าที่ยุงข้าวที่ใส่ข้าวนะ
เรายุงข้าวเหรอ
ยุงข้าวนะมันรั่วมันพังต้องไปทำไปจ้างเขาทำ จ้างเปลี่ยนสังกะสีเปลี่ยนอะไรใหม่ มันใช้งานหลายปีแล้วตั้งแต่พ่อเขาอยู่ ตั้งแต่ค่อยทำมันก็มัน20 กว่าปีแล้วมันพัง ไปทำใหม่ เอาใครคั่วไข่กัน คั่วไข่ แล้วจะทำซุกี้ที่มันเหลือนะทำซุกี้บ่
ไม่ต้มปุ๊บกินปั๊บเลยเราก็ไปทำความสะอาดตรงก่อน แต่ต้องมาเข้าน้ำ
โอ้อันนี้มันต้องแช่ก่อนยังไม่ได้ ก็จะนึ่งข้าวทำกับข้าว
ย่าที่ฉันส่งให้น่ะก็ย่าก็ใส่สวยนะแต่มันไม่สมกับ ใส่แบบ มาเดินแบบลุยทำงานอะไรอย่างนะ
อืม
แต่ถ้าเราแบบ อยู่ใส่ทรงอยู่บ้านซื่อๆไม่ได้ทำอะไรนี่มันก็เหมาะนะ
เหมาะ
เออ
เออค่อยใส่แล้วมันอันนี้ มันเปื้อน
ไม่ทำไม่ได้ค่ะจะไปตัดขาสั้นขาเรียบ
เออ เอาไปตัดขาออก ไม่ได้บอก
มันเป็นแบบนี้มันเป็นทรงกระโปรงมา
อ๋อเป็นกระโปรงเหรอเขาบอกว่าจะไปตัดขาออกมันคุ้ม
อืม ไม่ได้ไม่ได้
แต่นี้มันทรงออกมาใหม่เนาะ
อืมมันเป็นทรงกระโปรงเลย
ใส่แล้วมันกล้ามแล้วมันตะขี้ดิน
ใส่แล้วมันกวาด
กวาดขี้ดินไปละบ้านี้ กวาดดินไปแล้วก็เลยโอ้เอาไป ถอดไว้ก่อนแล้วค่อยอันนี้
อืมอืมอืม
อ๋อวันนี้ไม่มีใครแล้วไม่ต้องนึ่งข้าวหรือยังไงป้าไทยบ้าน ฮะ ไม่มีใครกินข้าวเหนียวบ่ ไม่สักค่อยอุ่นอันนี้ให้
อย่างนี้แหละ แล้วดาก็กินข้าวเหนียวนะสังเกตดูดิ แกไม่ค่อยกินข้าวเจ้า
เออประดาเนาะอืมต้องนึ่งเลยอ่ะนึ่งก็นึ่ง
ดาแกไม่ค่อยมี
บ้านเบามือหรือเปล่า ใครลง ดูซิว่าใครลงอะไร TikTok โอ้ยมันนึ่งได้อยู่วันเดียวนี้ ข้าวแข็งใช่ แต่เสียดายข้าวมันข้าวใหม่ข้าวภาษานั่นแหละไม่มี
กินให้หมด
เออต้องกินให้หมด ข้าว ข้าวอันข้าวใหม่กับข้าวเก่าผสมกันเนี่ยแบบนี้เราโอ้ยยากเลยจกยากมาก ถ้าอุ่นวันนี้ก็ไม่กินไม่ได้เลย นี่แหละถ้าเราค่อยยังไม่อยากผสมนะ ข้าวเก้ามันกระแข็งข้าวเหนียวมันก็จะเหนียวใช่ไหมมันผสมกันแล้วก็มันก็เป็นแบบ ออกมาแบบนี้
เนี่ยครั้งสุดท้ายพอละ
นะ
นี่แหละอุ่นครั้งสุดท้ายพอ
เอออุ่นครั้งนี้ก็คือพอเลย ถ้าเราอยากให้กินทั้งวันก็ แต่ เสื้อเนี่ยใส่สบายมากเลยนะป้าที่บ้าน
หืม
เสื้อพี่รักส่งมาให้เลยผ้าดีมากเลย
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ผ้าในเมือง
11 นาทีแล้วพอแล้วเนาะ
เออ